บทเรียนของเราวันนี้มีชื่อว่า ลักษณะทางกายภาพของประเทศไทย วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องลักษณะทางกายภาพของประเทศไทย หากนักเรียนพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนรู้กันได้เลยครับ ประเทศไทยของเราตั้งอยู่ในทวีปที่เรียกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บริเวณคาบสมุทรอินโดจีน และคาบสมุทรมลายู มีจุดเหนือสุดอยู่ในเขตอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย จุดใต้สุดจะอยู่ที่เขตอำเภอเบตง จังหวัดยะลา จุดตะวันออกสุดในเขตอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี และจุดตะวันตกสุดอยู่ในเขตอำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่นี้เราจะมาดูรูปร่างและขนาดของประเทศไทยกัน ประเทศไทยเรามีลักษณะคล้ายหัวของช้าง และมีลักษณะคล้ายขวานโบราณ ความยาวจากเหนือสุดถึงใต้สุด วัดจากเขตอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ถึงอำเภอเบตง จังหวัดยะลา มีระยะทาง 1,640 กิโลเมตร และความกว้างสุดจากตะวันตกสุดไปตะวันออกสุด วัดจากเขตอำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ถึงเขตอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี มีระยะทาง 780 กิโลเมตร ประเทศไทยของเรามีเนื้อที่ประมาณ 513,115 ตารางกิโลเมตร ใหญ่เป็นอันดับ 3 รองจากเมียนมา และอินโดนีเซีย ในส่วนของแนวพรมแดนและอาณาเขต ประเทศไทยติดกับ 4 ประเทศดังนี้ ทิศเหนือติดกับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทิศตะวันออกติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และราชอาณาจักรกัมพูชา ทิศตะวันตกติดกับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และทิศใต้ติดกับประเทศมาเลเซีย ทั้งหมดนี้คือลักษณะทางกายภาพของประเทศไทย ซึ่งในบทเรียนต่อไปเราจะได้เรียนรู้ลักษณะภูมิประเทศของประเทศไทย ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจศึกษา พบกันในบทเรียนต่อไป ขอบคุณครับ